สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ออมีข่าวจากธนาคารออมสินนะคะสำหรับเพื่อนๆผู้ที่ค้าขายพ่อค้าแม่ค้าหรือทำธุรกิจ มีร้านค้าที่แน่นอนหมายถึงว่ามีสถานที่ขายอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งสามารถที่จะไปตรวจสอบได้นั่นเองนะคะ ธนาคารออมสินมีสินเชื่อตัวใหม่นะคะ ก็คือสินเชื่อเพื่อประชาชนเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ สินเชื่อธนาคารเพื่อประชาชนของธนาคารออมสินตัวนี้นะคะ วงเงินอนุมัติสูงสุดอยู่ที่ สองแสน บาท เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ เป็นเงินกู้สำหรับชำระหนี้ตัวนี้อาจจะเป็นการนำไปชำระหนี้ตัวอื่น ซึ่งต้องไม่นำไปปิดบัญชีเดิม ที่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เอ็น พี แอล ของธนาคาร และไม่นำเงินจากการกู้สินเชื่อตัวนี้ไปซื้อสลากออมสิน แล้วนำมาเป็นวงเงินหลักประกันเงินกู้ของธนาคาร อันนี้ไม่ได้นะคะ วงเงินกู้ก็อยู่ที่ สองแสน บาทนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของธนาคารว่าเราจะสามารถกู้ได้ที่เท่าไหร่ อัตราดอกเบี้ยเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้กู้ว่าผู้กู้อยู่ในเกณฑ์ไหนนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ของผู้กู้เองนะคะ ว่าเราเข้าข่ายในเกณฑ์ไหนเนาะ จะมีทั้งหมด สี่ อัตรา ส่วนการชำระคืนเงินกู้ขึ้นอยู่กับวงเงินที่กู้นะคะ วงเงินกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ให้กู้ได้ไม่เกิน สาม ปีหรือ สามสิบหก งวด วงเงินกู้ตั้งแต่ ห้าหมื่นหนึ่ง บาท จนถึง หนึ่งแสน บาท ให้กู้ได้ไม่เกิน ห้า ปี หรือไม่เกิน หกสิบ งวด วงเงินกู้ตั้งแต่ หนึ่งแสนหนึ่ง บาท ให้กู้ได้ไม่เกิน แปด ปี หรือ เก้าสิบหก งวดนะคะ รายละเอียดการสมัครคุณสมบัติของผู้กู้ เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นผู้ประกอบการรายย่อย เช่นผู้ประกอบอาชีพค้าขาย งานบริการ หรือผลิตสินค้าเพื่ออุปโภคบริโภคเพื่อจำหน่าย ข้อสองนะคะ เป็นผู้มีรายได้ประจำ เช่น ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ลูกจ้างของหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือบริษัทเอกชนที่มีเงินเดือนประจำนั่นเองนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เข้าไปสอบถามที่ธนาคารออมสินได้โดยตรง ธนาคารออมสินใกล้บ้าน หรือธนาคารออมสินที่เพื่อนๆมีบัญชีเปิดจะง่ายต่อการตรวจสอบนั่นเองเนาะ สินเชื่อธนาคารเพื่อประชาชนตัวนี้นะคะ ต้องไปทำเรื่องขอสินเชื่อที่ธนาคารไม่ได้ผ่านแอป ไม่ได้ผ่านตัวแทน ห้ามนะคะ ห้ามเผื่อมีใครที่โทรไปหาแล้วบอกมีสินเชื่อ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นมิจฉาชีพแล้วเนาะ ให้เพื่อนๆติดต่อที่ธนาคารใกล้บ้านนะคะ เพื่อที่ธนาคารจะได้ตรวจสอบแหล่งรายได้ นั่นก็คือถ้าท่านมีร้านค้า มีหน้าร้านธนาคารจะได้สามารถตรวจสอบได้ง่ายๆนั่นเอง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการขอสินเชื่อธนาคารเพื่อประชาชนของธนาคารออมสินนะคะ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะมีคำถามในใจว่าฉันน่ะเคยกู้มาตั้งหลายสินเชื่อแล้วไม่เคยผ่าน อันนี้ก็คือ ธนาคารนะคะเขาก็ต้องตรวจสอบค่ะเพื่อนๆประวัติการชำระเงิน เรามีรายได้เท่าไหร่ เรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เรามีร้านที่แน่นอนไหม มีสัญญาเช่าที่หรือเป็นพื้นที่ของเราเองที่ตั้งร้านแน่นอน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับธนาคารพิจารณานะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เนาะ เพราะว่าเราต้องรู้ประวัติตัวเองอยู่แล้วว่าประวัติเราเป็นยังไงนะคะ รู้ไว้ก่อนกู้นะคะ กู้เท่าที่จำเป็นและผ่อนชำระไหว วันนี้ออก็เลยนำข่าวนี้มาฝากเพื่อนๆเนาะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังมองหาทุนที่จะทำร้านต่อเพื่อให้ธุรกิจเราดำเนินไปได้ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันแย่นะคะ เรารู้ๆกันอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสินเชื่อที่ธนาคารออมสินนะคะ ออกมาณขณะนี้เนาะ เพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินใกล้บ้าน ใกล้แหล่งรายได้ ใกล้ที่อยู่ที่เราอยู่ จะสะดวกมากค่ะ อย่าลืมแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รู้นะคะ ขอบคุณค่ะ